สวัสดีค่ะ คลิปนี้แอดพาเพื่อนๆส่อง top 10 ศิลปินรายบุคคลที่ได้รับการพูดถึงนิยมมากที่สุดในเกาหลี ประจำเดือนกุมภาพันธ์ ปี 2021 หลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้ประกาศรายชื่อวง K-pop สุดฮอตประจำเดือนออกมาให้เพื่อนๆได้อัปเดตกัน ซึ่งในหมวด K-pop กลุ่มเกิร์ลกรุ๊ปสาวๆ BLACKPINK ได้อันดับหนึ่งไปครอง ล่าสุดในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ Top 100 รายชื่อศิลปินรายบุคคลที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในเกาหลี ก็ถูกเผยออกมาแล้วอย่างต่อเนื่อง โดยทาง The Korean Business Research Institute เจ้าเดิมค่ะ ที่ได้รวบรวมข้อมูลตั้งแต่วันที่ 14 มกราคม จนถึงวันที่ 14 กุมภาพันธ์ ซึ่งแอดก็ขอยก top 10 มาแชร์ให้เพื่อนๆได้อัปเดตกัน จะเป็นใครไม่รอช้ามาดูไปพร้อมกันเลย เริ่มที่อันดับ 10 ลิซ่า BLACKPINK อันดับที่ 9 อูกี (G)I-DLE อันดับที่ 8 ซึงฮี Oh My Girl อันดับที่ 7 มินจู IZ*ONE อันดับที่ 6 อาริน Oh My Girl อันดับที่ 5 จีซู BLACKPINK สวยปังไม่ไหว รอซีรีส์ on air คาดว่าจะพุ่งพรวดขึ้นที่อันดับหนึ่งก็เป็นได้ อันดับที่ 4 ฮาวาซ่า MAMAMOO คนนี้แรงดีไม่มีตกจริงๆ อยู่ top 5 ตลอด อันดับที่ 3 มิยอน (G)I-DLE กำลังมีซีรีส์เป็นที่สนใจอย่างมากจากแฟนๆ เพิ่มขึ้น 96.20% ได้ 2,694,661 คะแนน อันดับที่ 2 โรเซ่ BLACKPINK หลังจากที่ปล่อยผลงานออกมา ความนิยมก็พุ่งพรวดขึ้นอย่างรวดเร็ว มากถึง 70.58% คือปังมาก ได้ 3,212,101 คะแนน และอันดับหนึ่งได้แก่ เจนนี่ BLACKPINK เรียกได้ว่าสุดจริงในเกาหลี คะแนนทิ้งห่างเลยทีเดียว น่าจะติดลมบนไปแล้ว ได้ 4,380,571 คะแนน และนี่ค่ะ ก็เป็นรายชื่อ top ศิลปินรายบุคคลที่ได้รับความนิยมสูงสุดในเกาหลี ซึ่งสาวๆ BLACKPINK ก็ยังคงปังไม่หยุด ติด top 10 กันทุกคน แอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ใครต้องการดูข้อมูลเพิ่มเติม ก็ตามลิงก์ใต้คลิปไปได้เลย ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร ก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ อัปเดตข่าวสารสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ